ท่านเคยได้ยินเรื่องในตำนานของเกาะโจโดชินชูหรือไม่ ที่มีเหล่าผู้คนมากมายร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าเพราะความโลภของตนเอง ในตำนานได้กล่าวไว้ว่าเหล่าผู้คนที่ตกลงมานั้นพยายามที่จะแหวกว่ายขึ้นไปบนแดนสุขาวดี เพราะปรารถนาที่จะไขว่คว้าชีวิตอันเป็นนิรันดร์ เหตุใดถึงต้องขึ้นมาบนแดนสุขาวดีถึงจะเป็นอมตะ ก็เพราะทุกคนต่างเล่าขานกันว่า องค์หญิงโยโตฮิเมะสามารถบันดาลพรให้ทุกคนไร้ทุกข์ไร้โศกมิวางวายได้ องค์หญิงได้กล่าวไว้ว่า หากใครที่ต้องการไร้ทุกข์ไร้โศก ให้พวกท่านเดินทางว่ายสวนกระแสน้ำขึ้นมาบนเกาะ และผ่านการทดสอบเพื่อแสดงว่าเป็นผู้ที่คู่ควร ปราสาทตรงกลางถอดแบบมาจากปราสาทโอซาก้า เป็นปราสาทที่ยังคงรักษาจุดแข็งของปราสาทไว้ เพราะตั้งอยู่บนที่ราบสูง ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เรียกกันว่า ฮิรายามะจิโระ แต่รูปแบบนี้ทำให้ศัตรูโจมตีง่ายขึ้น จึงต้องอาศัยแม่น้ำ รวมถึงการสร้างกำแพงล้อมรอบเพื่อปกป้องปราสาทเอาไว้ หากผ่านการทดสอบแล้ว องค์หญิงจะพาไปกินเลี้ยงที่ปราสาท โดยหลอกว่าจะประทานพรความเป็นอมตะให้ แต่อันที่จริงแล้ว นางหลอกล่อผู้คน แล้วพาตัวลงไปที่ใต้ปราสาท เมื่อถึงใต้ปราสาท จะเจอกับมังกรที่ถูกผนึกอยู่ใต้ปราสาท มังกรตัวนี้คือบิดาขององค์หญิง หรือผู้ที่สร้างแดนสุขาวดี ในอดีตท่านเคยเป็นปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำกลายเป็นเทพเจ้ามังกร ในยามนั้นท่านได้ตกหลุมรักกับมนุษย์ และได้สร้างเกาะลอยฟ้าขึ้นมาเป็นที่อยู่อาศัย แล้วจึงให้กำเนิดองค์หญิงโยโตฮิเมะขึ้นมา ต่อมาเมื่อมารดาของนางตายลง เทพเจ้ามังกรก็ถูกจับเอาไปขัง เพราะองค์หญิงต้องการที่จะดื่มเลือดดื่มเนื้อของมังกร เพราะสามารถทำให้คนเป็นอมตะได้ ปราสาทหลังนี้เคยหลังคาสีฟ้าสวยไปท้องทะเล แต่ที่เปลี่ยนเป็นสีม่วงเพราะสูบเลือดสูบเนื้อของมังกรเข้าไป เหตุใดองค์หญิงถึงต้องขังบิดาของตนเองเอาไว้ เพราะนางต้องการที่จะเป็นอมตะ นางเห็นมารดาของตนเองตายไปพร้อมกับความเจ็บปวด จึงจับบิดาของตนเพื่อกินเนื้อที่อายุขัยของตนเอง แต่เทพมังกรก็ไม่ต่างจากมนุษย์ ท่านก็มีกิเลส หาหิวก็ต้องกิน กินเพื่อเป็นพลังงานให้แก่ตน องค์หญิงจึงต้องหลอกล่อคนขึ้นมาเพื่อบูชายัญให้แก่เทพมังกรกินเป็นอาหาร ไม่เช่นนั้นพลังของเทพมังกรที่ทำให้เกาะลอยฟ้าและทำให้องค์หญิงมีอายุยืนยาวนั้นจะหายไป พวกเราสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมาก็เพราะอยากแสดงให้เห็นว่าทุกๆอย่างต้องมีขาวมีดำ เมืองที่ดูงดงามภายนอก แต่ภายในนั้นกลับดำมืด